Check, check, check it out.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องผมครับ พี เค The Series นะครับ วันนี้ตามรอย วัยหนุ่มนครนะครับ เพื่อนผมได้แขกรับเชิญกับจ้างแนะนำตัวดีกว่า
ผมชื่ออันครับผม อยู่ในเมืองบ้านดอนครับ
ครับนี่ครับวันนี้ได้รับเชิญจานมาเราประสบการณ์ที่ว่าไปอยู่วัยหนุ่มนะครับ ซึ่งจะติดมปีนะเริ่ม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 จาก
ห้าเจ็ดครับ
ติดปีห้าเจ็ด
ครับผม
เริ่มจากไอเรือนจำสุราษฎร์
ครับ
ซึ่งซึ่งมี มีเรื่องได้ครับแค่ได้ย้ายไปนู่น
อ๋อเอ่อที่ยายจากสุราษฎร์ยายเอ่ออายุ ไม่เกินยี่สิบห้าปียายไปไว้นุ่มหมดชั่วโมงนั้นนะครับ
อ๋อ เขามีเหมือนกับกฎก่อนเรือนจำ
อ่าครับยายเขาเรียกว่ายาย ตาม วาระไอตามอายุอะครับ
อืมนี่นะครับไอ เอฟ ซี แนะนำมาว่าให้ผมลดบทบาทในการ เสวนานิดนึงถือว่ายากที่ให้แขกรับเชิญมีบทบาทในการนั่นก็คือโอเคนะครับนั่นขอบคุณเรารับคอมเมนต์นะครับ
ครับผม
ที่ก็จะไปยุนูไอเข้ายายไปในเนื่องเราอายุข้าวรอบยายพอดี
ข่าวข่าวเกณฑ์ข่าวเกณฑ์ใครที่อายุไม่ถึงยี่สิบห้าปีนี่คือว่า
ไปกี่
ยายไว้นุ่มหมดตอนนั้นนะมาปีห้าเจ็ดนะห้าแปด
ถึงยี่ห้าว่าไม่ไม่ถึงต่ำกว่ายี่ห้าไปนู่
ครับมา อ่ะ ครับสิบแปดถึงยี่สิบห้าปี
สิบแปดถึงยี่ห้าปีอืม
ครับ
ถึงผมไปนู่เราไปจากเรือนจำสุราษฎร์กี่คนอ่ะ
ห้าสิบคนรอบละห้าสิบคนครับ
รอบห้าที่มันมันมันคือ
นั่นเป็นรอบเป็นรอบ
เป็นรอบเป็นรอบเลยเขาเขาเหมือนใหญ่ระบายใช่ปะนั้น
ครับ ครับ
อืมถึง
ห้าสิบคนสามรอบ
ถึงเหมือนไปไปนู่แค่ผีเมื่อไปปุ๊บเขาคือเราอยู่รวมกันเลย
ครับผม ครับมันจะแบ่งเป็นจังหวัดเลยเราจะไม่แยกกันเราจะเหมือนบ้านดอนหนาวซ่านเขียนซาบ้านซอมผาเซ้ง
เราจะไม่แยก
หรือว่า เอ่อ
ต่างอำเภอคือถ้ายายไปนะ
ลาดหลางอะไรในบ้านดอนคือว่าคือถ้าสู้รัฐกันคือว่าอยู่ด้วยกันหมดครับคือจะถึงกันหมด
ถึงโอเค ว่าอยู่เรือนจำสุราษฎร์ไป
แต่ว่าแบ่งจะจะแบ่งเป็นจังหวัดแต่จะไม่เหมือนอำเภอ
เจ้าเจ้าข้าไปอยู่บ้านบ้านบ้านไทยกับมอวันแรกนะแค่ว่าได้ข้าวไป
ที่เมืองแหละครับ แค่วัยนุ่มใช่ไหม
อ่า
อ่าผมข้าว
ไม่ใช่เอาแค่สุราษฎร์ก่อนเลยเอาแค่สุราษฎร์ก่อนเลยวันแรกแค่ได้ข้าวไปซึ่งไปเจอใครก่อนเลย
เอ็มเอ อ๋อ ตั้งแต่สุราษฎร์เลยนะ
เออตั้งแต่สุราษฎร์เลยครับ
เบาเกมปลายน้ำเสือเกมเขาเรียกเสือเกมปลายน้ำแต่ว่าผมมันไม่รู้จักแกนี่
อ๋อแค่เออแค่แค่ไอ้แค่เจ้าเราอะคือแกเห็นหนักปูน
แต่ อ่าแกเห็นหนังคุณผมก็ไม่เคยเจอแกว่าเขาก็มาถามผมว่ามึงรู้จักเสือเกมปลายน้ำไหมอะไรแบบเนี้ยซึ่งผมก็บอกว่า ผมไม่รู้จักครับผมอยู่บ้านดอนแต่ว่าแกอยู่หนาซ่านแต่ว่ามีลูกเด็กแกแต่บอกแล้วว่า
อืม
นามขุนเดียวกับมึงอันเจ้าเกมมึงรู้จักไหมในประมาณนี้ครับผม
ก็มีมีน้องๆในบ้าน
เออเด็กแกนเลยซึ่ง ผมก็ไม่รู้เรื่องอยู่ๆเขาตัดชื่อไปอยู่กับเขาเลย ทางทางที่เราไม่รู้ตัว
ซึ่งก็ได้ไปจวนบ่าวเก็บ
เออซึ่งก็ทำความเคารพแกแกเป็นล้านแกพอพอซื้อครับ
นี่นะครับบ่าวเกมปลายน้ำนะครับผมผมคือได้ยินชื่อนะครับของจริงของจริงนะครับการที่ชักจานนะครับของจริงครับ
ของจริงของนี้ของจริงของจริง ครับของจริงครับผม
นี่มันลายน้อยนะครับแต่ดอพาเบนครับ
เอ้ยอย่าพูดแบบนั้น
ได้ได้ได้ชอบกูเดี๋ยวเดียวเพื่อนได้ไหมมือไหมมือ โอเคซึ่งนึงเราไปอย่างนั้นเจ้าไปกับใครมั้งแกว่าเดือนจำสุรัตน์แกไปนู่นมีมีเคยมั้งแกในห้าสิบคนนั้นแกไปหัววัว
ก็ส่วนมากเป็นเพื่อนกันหมดอะก็มีมีเพราะว่าเพื่อนกันทีเลยครับจากที่ว่ารบกันได้ก็ถือว่าไม่มีพอเบาอยากไปไว้นุ่มลางลาง
อ่านั่นแหละไปไป อ่าเราล้างมัดล้างล้างมัด คือเราจะให้เกียรติกันนะเราจะยุ่รวมกัน
จะเอาหมดซึ่งก็รวมกันหมดครับช่วยกัน
นี่นะ นี่นะครับคือคือคือคนดีนะครับพอเราเข้าย้ายไปอยู่บ้านเพื่อนเราก็ต้องอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับมันก็ต้องในแพร่ที่ว่าอยู่กันในเรือนจำเดียวคือเราล้างให้ให้หมดเราไปต่อกันเดียวกันแล้วไปเริ่มไหม
กับเด็กหนาโคเลยไปนะไม่จำเป็นต้อง ใช่ครับ
ซึ่งซึ่งไปอยู่แค่ไหวนุ่มกี่ปีอะ
วัยนุ่มหมอประมาณ ปีนึงได้ครับ
ซึ่งโทษโทษตัดสินไปเท่าไรกันครับ
โทษตัดสิ้นไปสองปีแปดครับ
สองปีแปดนะครับโอ้ไอ้รายการผมผมจะไม่คือจะไม่สืบเล่าถึงประวัติคดีได้นะครับจะไม่เปิดแพร่กันคือเราเล่นถึงการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ซึ่งซึ่งไปอยู่นู่นอยู่รวมแมททั้งห้าสิบ
แต่ว่ายาย ไม่ไม่เขาครับ ตอนไปวิ่งแยกกันแยกเป็นบ้านบ้านอาซ่านมั่งบ้าน
อ๋อแล้วไปนู่นอย่างแยกกันทีแล้วไปไว้นู่นอย่างแยกเป็นบ้านแล้ว
แต่แต่ว่าสุราษฎร์เหมือนกันไงเหมือนกับว่าบ้านอาซ่านก็ไปแยกกันอยู่เป็นบ้าน
อ๋อมันแยกกันอยู่คือเหมือนกับแค่ปิดว่าถ้าว่าเอามารวมมากินเนี่ยไม่หมดคือคือมันมาเกิน
ใช่มันมากอ่าคือว่าต่างบ้านบ้านอาซ่านบ้านการดิดบ้าน ครับคือว่าไกอยู่แล้วบ้านแต่เราทึ่งกันหมดคือสุราษฎร์เหมือนกันซึ่งอ่ะนครก็มีมันก็แยกเป็นบ้านเป็นบ้านของมันแต่มันก็ทึ่งกันเหมือน
แต่ละบ้านนะ อืม
มันมีกระบี่ตั้ง
อ๋อ ก็เข้าแยกกันอยู่
ตั้ง ครับซึ่งกับภูเก็ตเลยแบบเนี้ย
ซึ่งซึ่ง
ซึ่งก็วันเล็กเข้าไปก็เอ็มเอ็มเอ็มเอาดงมารับเอ็มเพชรเวลาเออเอ็มเพชรเวลาครับ
เราไปอยู่จุดนั้นนะ เอ็มเฮาดง อืม อ๋อแค่ว่ามีเฮาดงโฮมซิงนะในในบ้านดอน
ครับ ครับ
อ๋อนั่นนั่นที่มาถึงกับเจ้าไปรู้จักเอ็มคือเรารู้จักตั้งไงข้างนอกแล้วไหม
ได้อยู่เพชรเวลาเหมือนกันคือว่าได้ยินชื่อเสียงเรียงนามแล้วครับ
อ๋อคือว่า มันมันมันคือเราเป็นเป็ดเป็ดเป็ดเวลาเมื่อไง
เพื่อนไอ้ตองอ่ะ ครับผม
ถึงก็ได้ครับไปอยู่ข้างในนู้นก็ได้มารับไปอยู่แห่งเดียวกัน
อ่า
ซึ่งซึ่งไงมีแพร่กันบ้างไหมมีเมื่อกับเราเราไปอยู่นู่นเราลาวได้นะครับพอเราไปอยู่สังเวียนเยอะเมื่อกับมีเหตุการณ์ปะทะ
ไม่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 มีเรื่องด้วยกันเอง
ไม่มีเรื่องเลยไม่ใช่คือกับบานเพื่อนได้มีมีมีตึ้งกันบ้างไหม
มีมี ก็มีตึงกันแต่ว่าไม่ไม่ถึงกับ
กับกับลงไม้ลงมือนะคือ
มัน ก็ก็มีมีมีมั้งแต่ว่าไม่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 เอ่ยวะก็ไม่เอ่ยวะครับ
พอแล้วได้สักแค่อ๋อคือครับครับได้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  อันนั้นก็ได้ครับเราออกความสมัครใจกันนะครับ
ไม่อย่าเราไม่เอ่ยเราไม่พาทิ้งว่าครับ
ซึ่งซึ่งไง เร็วไปแค่ในรูปในได้ โทรศัพท์นั้น ช่วงนั้นมีไหมแค่
ไม่มีโทรศัพท์ครับแต่ว่าใช้ความสามารถเอา
ไหวไหวนุ่ม ความสามารถเพื่อ
เอากล้องเจ้าหน้าที่อ่ะมาถ่ายให้แบบนี้ครับซึ่งแอบไปปิ้นเอง
อ๋อคือคือไอ้สิ่งสิ่งไทยไอ้
ครับ ครับเพราะว่าตอนนั้นผมอยู่อ่า
อ่า
อยู่การศึกษาคือว่าอยู่หน้าคอมเลยคือว่าอยู่หน้าคอมของฝ้ายเลยอ่า
อ๋ออยู่หน่วยหน่วยหน่วยควายอยู่ควายอืม
อ่าครับ มีคือว่าเขาเห็นว่าทำคอมมีความรู้เกี่ยวกับด้านนี้ซึ่งเขาเขาเลยดึงไป
ซึ่งพอไป วัยนุ่มเขามีกี่แดนวัยนุ่มนาคอนมีกี่แดนครับ
อยู่ไป มีแดนเดียวเลยครับ
แดนร่วมแดนเปิดไหม
แดนแดนแดนปิดแต่ว่าแดนแดนเดียว
อ๋อเป็นแม่สุรัตน์
สุราษฎร์เปิดเลยไม่เหมือนกัน
นุปิดปิดปิดผ่านผ่านเพื่อ
คือไม่รับไม่ไม่รับคือว่าใครโดนจับมาไม่กล้าเข้าไว้นุ่มไม่ได้ต้องให้เขา
อ๋อต้องให้ตามเกณฑ์อย่างเดียวต่อข้ามาอยู่แค่นี้ได้
ต้องตาม อ่าตึงปีปีปีเขาย้ายมันจะย้ายทีนึงครับทุกจังหวัดเลยครับ
อ๋อถึงถึง ถึงถึงไอ้ เจ้าทุกใหญ่ผืนผืนการไปกอไอไปติดในต่อ หนาพลู
ย้ายนาบูครับผม
ไปลุดที่หนาพลู
ครับ
อ๋อถึงถึงไปหนาพลูไปจวนใครมั้ง
โอ้ย เยอะ
บ้านเราบ้านเราสักคนหลวงมู่จวนไหม
จนครับ
หัวหัวใจผันนี้ไหม
พี่หลวงมู่หัวรายการดิด
นี่การันตีจากจานครับ
พี่โดงเป็น พี่โดง หัวเรือบันดอนพี่โดงลาดหลังดงเมืองคอนครับ
อ๋อ เดี๋ยวครับผมต้องขึ้นไปห้าแล้วครับ
ซึ่งก็ ผมอยู่บ้านเสือกอมเสือกอมตัวห้าเลยคนนี้
เสียกอม
เสือกอมตอนนี้เป็นเสือกอมเลยเสือกอม
อยู่ที่ไหน
ตอนนี้ขายพักอยู่ราชดีครับ
อ๋อตอนนี้อยู่ราตรีนะครับอ๋อ
ส่งพักส่งพักส่งพัก
อ๋อที่เจ้าได้ครับไปสัมผัสนะครับไปเจอพี่หลวงมู่
เสือกอม เจอหลายคนเลยครับ
ไปเจอทีทีนู้
ครับเจอ
นี่ครับหัวใจพี่หลวงมู่เป็นหัวเรือการที่อยู่
หัวเลย ครับผมได้ดีได้ดีพี่หลง
นี่ ซึ่งบอกแกจ๋าไปแกอยู่กับน้องน้องมาร์กไหมพี่หลวง
กาเด็ก การดิดอยู่กับแกมอนเลยครับ
การดิขึ้นไปอยู่แกโอ้ นี่นะครับเจ้าได้ไปสัมผัสยุคยุคนึงนะครับยุคที่พี่หลวงมู่เขาได้ย้ายไปอยู่
หลายคนหลายคน
หนาพลูนะครับได้ไปสัมผัสเจ้าได้ไปจวนนะครับได้ไปรู้จัก
หลายคนเยอะมาก
ได้ไปจวนหลายๆคนนะ
เราเราเออเอ้ยที่เราเจอแบบว่าเราพูดได้ดีว่าครับ
นะ ใช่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  นั่นมันโอ้ล่วงไปติดอยู่นานเมื่อล่วง ซึ่งไอ้หลังจากไอ้ข้าไปอยู่การใช้ชีวิตในวัยนุ่มกับสุราษฎร์แตกต่างกันไหมเนี่ย
ทุกอย่างแตกต่างกันหมดเลย
ทุกอย่างเลย
ผมวันจำ หนึ่ง หนึ่งปีแปดเดือนแต่ผมย้าย ย้ายมาสี่เรือนจำ
หนึ่งปีแปดยายซี่
น้อย จริง
เกเรนะครับเกเรเกเร
ไม่ได้ ไม่คือว่ามัน คือตั้งแต่สู้รัฐโดนจับทีเล็ก ถึงขาเนียนประกันออกไปถึงขานี้แม้ไปอยู่กรุงเทพ ถึงขานี้ไปโดนจับเยี่ยวไปไปโดนจับเยี่ยวกัญชาเสพกัญชาซึ่งตำรวจไม่เอาไม่เอาตั้งอ่ะเออคือว่าคุยกัน
ขึ้นไปไปพระประทัด อ่าคือบำบัดบำบัด
ฉุดตรงชิ้นนะง่ายๆวางทองล่างซึ่งข่าวนี้ก็ทำได้ไม่ได้มันไม่เอาตั้งมันก็เลยส่ง
อ่าใช่
ข้าวของเป็นแดนที่จ้าเป็นแดนบำบัด <laughs> เป็นแดนผู้ป่วยกัน
อ๋อเจ้าไปติดแกบนนู้นมันติดแกของเป้ม
เออ ซึ่ง
ช่วงแค่ระหว่างประกันตัว
ครับ ใช่ครับนั่นประกันออกไปนะอ่าซึ่งคราวนี้ก็
นี่นะครับ
ไปอยู่ของเป็นแดนที่สร้างมันเป็นแดนบำบัดมันไม่ใช่แดนใหญ่แดนผู้ป่วยไงไงซึ่งคราวนี้ก็ลุดกับปกติอยู่อยู่กับเด็กฝั่งทนตอนนั้น
อ๋อขึ้นไปอยู่นู้น
เขาเขารักเด็กฝั่งทนเขารักแม่เขาเป็นคนสุราษฎร์ซึ่งเขาเลยว่าเออ
แล้วแล้วอ๋อ จำชื่อได้ไหม
ฮะ
จำจำชื่อคนที่เข้ามารับได้ไหม
ชื่อพี่แก้วพี่แก้ว
นี่ครับฝากด้วยนะครับถ้าว่าใคร
ใช่ครับขอบคุณมากครับที่ว่าดูแลผมอย่างดีครับที่ที่พาฟังทนครับผม
กดไลค์กดแชร์นะครับฝากตึ้งไปตึ้งนะครับ จาก ตัวลายสายใต้นะครับนี่ครับเป็นความประทับใจนะครับที่ว่าหมอไม้กับสายใต้นะครับการได้ไปสัมผัสครับ
ครับ ครับนี่
ชื่อพี่แก้วฟังทน
ครับตอนนั้นก็เด็ก แต่ว่าโอรสโอรสก็ยังขึ้นอยู่นะฝั่งทนอ่ะ
อ๋อตอนนั้นก็มีโอรสมั้ง
ครับแต่รู้จักมั่งแต่ไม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 ่เอ่ยชื่อพี่เขาว่าครับพี่เขาครับ
ใช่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 เพราะว่า มันมัน
แต่พี่
ต้องมีชื่อเสียงแล้วครับมันมัน
ดีดีดีครับซึ่งการข่าวนี้อยู่ได้ประมาณเดือนหนึ่ง สามสิบสามวันอะไรไงจำได้
อยู่กับนูสามสิบสามวัน
แต่ อาถึงตำรวจจากสุราษฎร์ไปรับ คดีเนี้ย
รับกลับมาติดนี่ต่อแล้ว
อ่าคดีที่สุราษฎร์นี่แหละคดี ปืนกระยาตัดสินสองปีเจ็ดเดือน
มันมันเพราะว่ามันเข้าระหว่างตัดตัด
สองปีแปดไงไง
ตัดสิ้นสั้นนะรอบสุดท้ายพอดี
ครับผม
ถึงรู้จักนูมานี่แล้ว ตีตัวมาเลย
อ่าที่มาติดสุราษฎร์คราวนี้ถึงอายุสุราษฎร์ได้ถึงกับย้ายไปไว้นุ่ม
ถึงแค่อยู่ในสุราษฎร์นี่เฮาดงหงซิงนี่นี่มีจริงไหม
ครับมีเพื่อนเพื่อนเพื่อนครับเอาต้องซิงครับผม
อ๋อคือเป็นเด็กในลาด
ครับเด็กบันดอนเบายักษ์เลยพวกนี้ครับเบายักษ์พี่เนก
ถ้าเฮา
ครับผม
ถ้าหงซิงเคยเคยเป็นหัววัว
กาฟิวเลยกาฟิวช่วงนั้นกาฟิวเพื่อนครับ
อ๋อนี่นะครับ เป็นหัวอยู่นะครับของหงซิงกาฟิววันดอนนะครับ
ครับผม
กาฟิววัดโพ
ไม่ใช่ครับนั่นโจทย์เลย
เอาไม่ใช่
<laughs>
ถึงไงไอ
แต่ตอนนี้ดีกันหมดแล้วครับเป็นเพื่อนกันหมดแล้วครับ
มันมัน ถึงไงเพราะว่านั้นถึงไงเราตัดสินคดียันกาจะไม่ได้กับไม่ได้ทุกคดีได้เลยคือลาบเลย
อ่าพอตัดพอไปอยู่ซึ่งก็ย้ายไปนาหูเสร็จก็ไม่มีปัญหาอะไรก็อยู่กันไม่กี่เดือนประมาณห้าหกเจ็ดเดือน
ยาวเลย อ่า การตัดสินลุด
มาก็ตัดสินจบตั้งนานเลยไงที่ก็ลุด นั่นก็ปล่อยปล่อยนาหูซึ่งก็ตั้งแต่ปล่อยปีวันที่หกมกราหกศูนย์
ลุดแค่หนาพูมาเลย ไปอยู่สนามกลางผ่านเออแบบฟันนั้นไปจนละลายผากันนะ
สนามเก้านู้น ซึ่งก็ นี่ห้าห้าปีว่าหกปีว่าก็ไม่ได้ยุ่งเลยเลยกินแต่ดำทอมนี่
ถึงไม่ซัก
<laughs> ยอมเลย ไม่ซักไม่ซักครับไม่ซักครับ
ไม่ซักนะ อดอดได้เพื่อนเพื่อนทีมกันบ้างไหม
ทาง
แต่ลุย
ส่วนเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะผมว่า
นี่นะครับมันมันมันก็หวานนะครับมันจะ
ซักเพลียแต่ว่าไม่ครับ มันไม่เกี่ยว
แรงแรงจูงใจนะครับ
ไม่มีรอยซักมันก็มันก็ดูแบบมี power ได้แบบเนี้ย
นั่นนะมันมันมันอยู่แค่มองถึงไม่มีลายก็ได้ครับ
ครับ มันแต่ว่าจริงๆ ใช้ไม่มีอะไรก็ได้แต่ว่าผมผมใช้ความดีผมถือว่าผมจิกหนักเลยเขาเขาก็ดีกับผมผมไม่เกลียดหมดนะครับใครทุกคนครับ
ใช่ ถึงไม่มีลาย นั่น นั่น ถึงลายน้อยแต่ดอแต้งมันก็คือได้แล้วเอ็นเออ
ผมไม่เคยก้าวร้าวครับ
มันไม่ใช่
<laughs>
นั่นมันกับผิดมันก็หลายการแล้ว
ว่าไป อ๋
เออ นี่ไอ้ทึ่งทึ่งทึ่งสูญเสียได้มั้ง
นั่นเลยที่เขาตาม นะ
สูญเสียอะไรมั้ง
เขาเรียกว่า limited ของดี limited
สูญ เวลาเวลาสูญเสียได้มั้งแค่ว่า
สูญเสีย
ติดไปสองสองสองปีอีกอะ
เสียเสียเวลา วันจำปีแปดได้ไปสองลูกปีห้าเก้าไปมันมาสองลูกติดเลย
โอ้โดนดีนัดนะ ได้สองลูกเลย
วันกาเกาช่วงไหนล่วงเสียไง
อืม
วันแม่ก่อนถึงกาไหนล่วงเสีย
ต่อเนื่อง
ถึงอารุตอนนั้นครับ
ถึงถึงถึงได้ได้ไปสัมผัสใครแค่ว่าเราต่างต่างจังหวัดที่ว่าก็ว่าที่เจ้าว่าหัวใจ มีมีใครมั้ง
โอ้ย เยอะเยอะเยอะบอกบอก
หยอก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 ตัวอย่างละคนที่ว่าอยู่ต่างต่างจังหวัดอะนะ
แค่ไหนนะ ต่างจังหวัดที่ไหนไหวนุ่มเรือนาผู
ที่ว่าเรา ไหวนุ่มเอาไหวนุ่มวะ
ที่ไหวนุ่มมาต่างจังหวัดก็มี
เพราะว่ามันมันเข้าเข้าเข้าเกณฑ์มาสนามกลางครับก็ต้องย้ายมารวมมันหมด
เขามีมีหลายคนนะ ครับ
ไม่รู้จักใครมั้ง
เพื่อนก็ไอ้เอ็กเด็กนครไอ้
นี่นะครับ
ไอ้วอเด็กตั้งครับเพื่อนเพื่อนกันหัวใจครับตรงนี้
หัวใจมัน นี่ครับทึ่งทึ่งทึ่งกันนะครับ
ครับ
แล้วแล้ว
เป็นก่อมุ้ยได้นิดกันครับ
นี่นะครับทึ่งทึ่งออกมานี่ก็คือใช้ชีวิตไอ้แค่ไม่ได้เจอเจอเพื่อนนี่เคยมั้งครับแค่ว่าตั้งแต่ออกมาแค่ว่าเจ้าเราไม่ได้เจอเลยกับคนคนนี้
ก็
มีใครมั่งเพื่อที่มีโอกาสช่องทางตรงนี้เขาอาจจะ
ก็
รับฟังชมคลิปนี้
ก็ตอนนี้ออกมาหมดเลยครับก็ทำงานทำทำมา
ทางทางทางชุด
ครับ
ทึ่ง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 
ทำมาหากินเป็นคนนุ่งว่าชายมีหน้าที่คือมีลูกมีครอบครัวหมดเลยครับยึดเลยครับ
ทึ่งอ๋อทึ่งนี้ ใช้ อ๋อนี่ของเจ้าคดีความได้กับเส้นชุดจบหมดแล้วอ่าขนาดข้อข้อข้อ
จบมาเลยครับของผมห้าปีแล้วสิ้นสุดมาห้าปีเลยครับ
ข้อเกินเรื่องคดีขนาดนะพอกันเองทุกทุกเรื่องแล้วแล้วไอ้เป็นผู้เฒ่านะน้องๆนิดว่าว่าทุกคดีได้ของ